ออกมานี่ สวย ตายไหม สวย เฮ้ย ไม่ตาย ชุบ สวย สวย เดี๋ยวมานะบ๊อบบี้ไม่ สวย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เกมนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Raz ไซตามะนะครับ มาพร้อมกับหัวเขียวนะครับ <laughs> เราไม่เล่นไซตามะหมอปลาครับ แต่เราว่าเราจะเล่นไซตามะหัวเขียวแทน แต่กูงงว่าท่านี้ท่านได้มาจากที่ใดหรือ ขอเต้นโชว์ก่อน จอ อิ๊ชขอโทษเพื่อน เออ <laughs> เอาเฮ้ย เต้นท่าโคตรกวนตีนเลย
Welcome to the ring.
อุ้ยแรงว่ะ ทำไมอีชาแรงจังวะ เฮ้ยสวย ไม่ได้วะตาย สวย เปิดบัตรไปก่อนครับ แบทแมนยังไม่เวลสี่วะ
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่ได้
Coming at you.
ทาร่ากูตายง่ายจังวะ
Knock 'em down.
แบทแมนมันเก่งแต่ตอนต้นเกม เพราะเพราะฉะนั้นเราต้องแบบ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมวะ
An enemy has been defeated.
สวย เฮ้ยทอนสวยจัดเลยวะ
An enemy has been defeated.
เอาเรื่องอยู่ทอนฟาร์ม
An ally has been defeated.
แต่ทำไมร่างกูตายวะฮัลโหล
An ally has been defeated.
It's all about footwork. Yeah!
เอ้ย ไม่ตาย โอ้โห นิดเดียว นิดเดียวเองจะตาย แต่มันไม่ตายว่ะ อืม ไม่ถึง อุ้ย ไม่โดน
Yeah! Knock 'em down.
ไม่โดนอีก
Stop me if you can.
ออกมานี่ สวย
Enemy has been defeated.
Coming at you.
ตายไหม
An enemy has been defeated.
สวย ทาจิไม่รอดวะ
Just bob and weave.
เอาไปหนึ่งหมัด
An ally has been defeated.
เฮ้ย ไม่โดน
Time's up.
ยังไม่เห็นแบทแมนมาเลย
Step up your game.
กูพูดถึง กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย กูพูดถึงมาพอดี <laughs> กูพูดถึงตัวไหนปุ๊บตัวนั้นจะมาหากูทันที <laughs> กูรู้ดี กูรู้ดี ถ้ากูพูดถึงทุกเกมไอ้ชิบหาย กูพูดถึงตัวไหนปุ๊บตัวนั้นจะมาทันทีเลย
It's all about footwork.
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ย โดนล็อก ไม่ได้วะ
Has been defeated.
เอ้ย ไม่ตาย ชึบ สวย
You have defeated an enemy.
สวย อย่ามานะ บ๊อบบี้ ไม่ ไม่ สวย
Fists are practically glowing.
โอ้ รอดอยู่ รอดอยู่ <laughs> เกือบตาย มึงอย่ามานะ
Your tower has been destroyed.
Welcome to the ring.
ฮึมกลับดีกว่า ไม่น่าปลอดภัย สกอร์ตอนนี้เท่ากันเลยว่ะ แต่ว่าป้อมเราเหลือน้อยกว่าเขา เดี๋ยวขึ้นไปนะเพื่อน ยื้อไว้ก่อน
Your tower has been destroyed.
ยื้อไว้ก่อนนะเพื่อน
An ally has been defeated.
Step up your game.
สวย กูต่อยไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ป้อมแตกทั้งบนทั้งล่างเลยวะ
Coming at you.
ป้อมกลางแตกอีก โอ้โห สุดยอด เอ้ย ไอเชี่ยแบทแมน มาตอนไหนวะ โอ้โห จบเลยกู
Mean Chung Hardy Wee.
ขอเคลียร์คลิปก่อนวะ
An ally has been defeated.
เพราะว่าป้อมสำคัญกว่า
It's all about footwork.
เอ้ย ไม่ถึง โอ้โห แหวนเนอะ
An ally has been defeated.
เสียใจด้วยเพื่อน ป้อมเขายังไม่แตกสักป้อมเลยฮัลโหล
Knock 'em down.
An ally has been defeated.
เอ้ย ไม่ได้วะโอ้โห
Your tower has been destroyed.
ยากจังวะ
Just bob and weave.
Defeated an enemy.
เอ้ยไอ้เชี่ยโอ้โห
You have been defeated.
อุตส่าห์เอาแบทแมนได้แล้ว
Ready for round two.
<laughs> ตอนนี้คือแบกมาก <laughs> โอ้โห ไซตามะหัวเขียวแบกทุกอย่างครับตอนนี้ แต่เพื่อนไม่เคยสนใจเลย แต่เพื่อนไม่เคยดูแมปกันเลย เพราะอะไร งงมากเล่นเกมไม่ดูแมป
Your team has destroyed a tower.
จะชนะได้ไงเพื่อน
Rising fist.
Your team has destroyed
แบทแมนนี่มัน ซักจะเยอะไปแล้วนะ กลัววะระแวง ระแวงไปหมดตอนนี้
Knock 'em down.
An enemy has been defeated.
เอ้า กูคิดว่าแวนจะไม่ไอ้นี่ซะอีก
An enemy has been defeated.
คิดว่าอยู่กลางแล้วจะไม่เคลียร์คลิป
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่เอา หน่าเพื่อนกลัวอันติไม่โดนมึงด้วยถ้าอันติโดนมึงไม่รอดแน่
Double kill.
ไม่เอาดีกว่าวะ
Onslaught.
Just bob and weave.
ห้าสี่ สาม สอง ถ้าแบทแมนมานี่ผมเอาได้เลยเนี่ย แต่มันน่าจะไม่มา
Your team has destroyed a tower.
It's all about footwork.
เฮ้ยสวยอยู่นะเริ่มกลับมาได้แล้ว เอาอยู่เอาเรื่องอยู่
Step up your game.
<laughs> ตอนนี้คือกูต้องบอกเลยว่ากูโคตรระแวง ระแวงแบทแมนชิบหาย ปล่อยให้คลิปมันตีดีกว่า
Welcome to the ring.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ได้ไหมเนี่ยเพื่อนฮัลโหล
Your team has destroyed a tower.
Just bob and weave.
เฮ้ยเฮียฟิกติดอีกโอ้โห
You have defeated an enemy.
จบแล้ว ฟิกเกอร์ติดอีก กูเจอคนเล่นแวนแต่ละตัวฮัลโหลทำไมรู้สึกว่าเล่น ไม่ค่อยเป็นกันเลยว่าแวนเนี่ย ดูดิหนึ่งห้าสี่อ่ะ คือคนแบกมันเหนื่อยนะเข้าใจไหมแวน คือกูเจอทุกรอบเลยเว้ยแวน โอ้โห
Enemy onslaught.
ออกไม่ได้เลยวะ
Me now ho nakaparan ivalpanin.
An enemy has been defeated.
โอ้โหออกไม่ได้วะ โดนขัง
Shut down. Defeated.
ตายไปซะมึง
You have defeated an enemy.
เหลือไฮยาเตะตัวเดียว เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยเฮียไม่ตาย กูตายแทนไอ้สัตว์เอ้ย
Defeated.
โจมตีเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
สวยมากเพื่อน สวย โอเคจบได้ โอ้โคตรเหนื่อย เมื่อกี้เอาไม่ได้ไหม มัน energy หมด โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการเล่นแรดหัวเขียวในเกมนี้เนาะไซตามะหัวเขียวครับ บอกเลยว่าหมัดเดียวตายครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ ประมาณนี้แหละ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ